ในการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ โดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งของ ปลัดหรือว่าสายงานบริหารงานท้องถิ่น ในรอบนี้เนี่ย ถ้าว่าเรามาดูตามตามประกาศ ของคณะกรรมการ ในการสรรหา เขาให้เลือกได้ครับว่าการทดสอบเนี่ยจะสอบภาคความรู้ความสามารถ หรือ สอบภาค ความรู้ ที่เรียกว่าเป็นสมรรถนะ ทางการบริหาร ถ้าหากว่าการเลือกสอบในรอบนี้เนี่ยเป็นการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งปลัดในสายงานนักบริหารงานท้องถิ่นเนี่ย สมรรถนะเขาจะเอามาจากมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง พี่วุฒิเพื่อนนำพาท่านมาดูสมรรถนะตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนะครับ ซึ่งในสมรรถนะตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม สมรรถนะ หนึ่งก็คือสมรรถนะหลัก คำว่าสมรรถนะหลักก็คือสมรรถนะที่ทุกคนจะต้องมีร่วมกัน เราเรียกว่า สมรรถนะหลัก ทุกคนจะต้องมีร่วมกันก็คือ มีสมรรถนะเรื่องของการมุ่งผลสัมฤทธิ์ จะต้องมีร่วมกันก็คือสมรรถนะเรื่องของการยึดมั่นในความถูกต้อง และจริยธรรม จะต้องมีร่วมกัน ในเรื่องของความเข้าใจในองค์กร แล้วก็ระบบงาน จะต้องมีร่วมกันในเรื่องของ การบริการที่เป็นเลิศ จะต้องมีร่วมกันในเรื่องของการทำงานเป็นทีม นี่คือสมรรถนะหลัก คำว่าสมรรถนะหลักก็คือสมรรถนะที่ทุกคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรจะต้องมีร่วมกัน เราเรียกว่าสมรรถนะหลัก ไม่ว่าจะเป็นพนักงานจ้าง ตามภารกิจ เป็นข้าราชการสายงาน ทั่วไปสายงานวิชาการสายงานอำนวยการ รวมไปถึงสายงาน บริหาร ที่ต้องมีร่วมกันที่เป็นเป็นสมรรถนะหลัก ส่วนตัวที่สองครับก็คือสมรรถนะที่เรียกว่าเป็นสมรรถนะประจำ ผู้บริหาร สมรรถนะประจำผู้บริหารเนี่ย คือเมื่อท่าน อยู่ในสายงานบริหาร ให้ต้องมีร่วมกัน เมื่อกี้มีมีทั้งหมดนะทุกคนที่ทำงานในองค์กรมีมีสมรรถนะหลักร่วมกัน แต่พอเข้าสู่สายงานบริหารเนี่ยท่านก็ต้องมีสมรรถนะที่เป็นสมรรถนะในสายงานผู้บริหาร ร่วมกัน หนึ่งก็คือเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ซึ่งมีความหมาย ของคำว่าการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ที่ต้องทำความเข้าใจว่าเอ๊ะอะไรคือพฤติกรรมที่แสดงออกว่า เราเรามีพฤติกรรมในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง การทดสอบสมรรถนะก็คือการทดสอบพฤติกรรม ว่าท่านมีพฤติกรรมอย่างไรในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ ตัวที่สองของสมรรถนะประจำผู้บริหารก็คือ ความสามารถในการเป็นผู้นำ คำว่าการเป็นผู้นำเนี่ย จริงๆมันมีอยู่สองอย่างนะ มีผู้นำที่เป็นทางการแล้วก็ผู้นำที่ไม่เป็นทางการ ผู้นำที่เป็นทางการก็คือผู้นำที่มีคำสั่งแต่งตั้ง ให้ นายกนายขนายคอ เป็นหัวหน้างาน เป็นผู้อำนวยการกองเป็นปลัด เป็นหัวหน้างาน นี่ก็เป็นผู้นำที่เป็นทางการ มีคำสั่งแต่งตั้ง แต่มันยังมีผู้นำ อีกลักษณะหนึ่งก็คือผู้นำที่ไม่เป็นทางการ ไม่ต้องมีคำสั่งแต่งตั้ง ไม่ต้องมีหนังสือ แต่งตั้งจากใครว่าให้ใครเป็นผู้นำใคร แต่ ทุกคนยอมรับ ในในความเป็นผู้นำ เช่น ปราชญ์ชาวบ้าน ตรงนี้นะครับที่เรียกว่าเป็นเป็นเป็นผู้นำ ที่ไม่เป็นทางการ หรือ พระ ที่เราเห็นอยู่ในในทุกวันนี้นะครับหลายท่านนะครับหลายหลายรูปนะครับ ถึงแม้ว่าไม่มีการแต่งตั้ง ให้เป็นผู้นำในด้านใดแต่ท่านก็เป็นเป็น เป็นผู้นำเป็นที่เคารพสักการะเป็นที่ เคารพบูชาของ หลายๆคน แบบนี้คือตัวอย่างของการเป็นผู้นำที่เรียกว่า เป็นผู้นำที่เป็นทางการแล้วก็ผู้นำที่ ไม่เป็นทางการ สมรรถนะประจำผู้บริหารตัวที่สามครับ ก็คือเรื่องของความสามารถในการพัฒนาคน แล้วก็ตัวที่สี่เรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ ไม่ใช่การคิดในรูปแบบปกติทุกวันทุกคนมีวิธีการคิด แต่ เขามีวิธีการคิดที่เป็นเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ มันก็ไม่ง่ายละคราวนี้ มันต้องมีอะไรที่มันสลับซับซ้อน โดยปกติเราตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันทานข้าวแต่งตัวออกไปทำงาน นี่คือวิถีชีวิตปกติคือการคิดแบบปกติ มีคนถามมามีชาวบ้านมาแล้วก็ต่อไป มีชาวบ้านมาติดต่อแล้วก็ต่อไปบริการชาวบ้านไป แต่การคิดในเชิงกลยุทธ์เนี่ยมันต้องมีวิธีการ ที่ เรียกว่า มันต้องมีวิธีการคิดที่เป็นเป็นการคิดที่มันมีรูปแบบที่แตกต่างจากการคิดในวิธีปกติ ซึ่งในเรื่องนี้ในห้องเรียนออนไลน์พี่ก็อธิบายทักษะในการคิดรวมไปถึงตัวอย่างคำถามว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเราไปเจอคำถามสมรรถนะเหล่านี้เราจะต้องตอบอย่างไร ในตำแหน่งสายงานนักบริหารงานท้องถิ่นหรือว่าท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบปลัดนะครับ สมรรถนะประจำสายงานที่ท่านจะต้องมี หนึ่ง การกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอ มันเป็นเส้นบางๆนะคำว่าการกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอเนี่ย บางเรื่องบางอย่างท่านติดตามผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านไม่ปลื้มนะกลายเป็นจู้จี้จุกจิกและสร้างความรำคาญได้ จะทำยังไงจึงจะ มีสมรรถนะในเรื่องนี้ ตัวที่สองครับการแก้ไขปัญหาแบบมืออาชีพ ตัวที่สามสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ของท้องถิ่น นี่ซึ่งเราจะต้องมีสมรรถนะต่างๆเหล่านี้นะครับ ในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้นะครับ ถ้าหากว่าในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบบอกว่าท่านจะต้องสอบสมรรถนะ พี่วุฒิมีตัวอย่างสมรรถนะนะครับท่านสามารถที่จะเข้าไป ดาวน์โหลดแนวข้อสอบ สมรรถนะทางการบริหารในการสอบในรอบนี้ได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปภายหลังยังไม่เห็นแนวข้อสอบสมรรถนะเนี่ยก็ทักมาว่าขอแนวข้อสอบเดี๋ยวแอดมินส่งให้ท่านในในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ต้องขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้สวัสดีครับ